One News ตรงไปตรงมา
ส่วนฟุตบอลไทยลีกครับนัดกลางสัปดาห์นะครับเตะกันไปเมื่อวาน2ทีมเต็งครับบุรีรัมย์กับเมืองทองต้องบอกว่ากอดคอคว้าชัยด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ชลบุรีต้องบอกว่าชีช้ำครับโดนขุนแผนสุพรรณมาลูบเขี้ยวนะครับมาหักเขี้ยวฉลามคาถิ่นครับ
ฟุตบอลไทยลีกนัดกลางสัปดาห์ เกมบิ๊กแมตช์อยู่ที่สนาม SCG Stadium เมืองทองยูไนเต็ด อดีตแชมป์ไทยลีก 3 สมัย พบกับบางกอกกลาส FC ครึ่งแรก BG โอกาสเยอะกว่า แต่จบสกอร์ไม่คม เสมอกันไป 0-0 แต่ครึ่งหลังเจ้าถิ่นแก้เกมมาดี และขึ้นนำก่อนจากการมงของคลีตันซินวา นาทีที่ 54 และมาได้ประตูที่ 2 จากคลีตันซินวาคนเดิม ในนาทีที่ 66 จบเกม เมืองทองชนะ 2-0 เก็บชัยชนะ 2 นัดติดต่อกัน ต่อที่แชมป์เก่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เปิดนิวไอโมบายสเตเดียม รับการมาเยือนของราชนาวี ประตูเดียวในเกมนี้เกิดขึ้นในนาทีที่ 82 จากลูกโทษที่จุดโทษของอันเดรส ตูนเยสกองหลังของทีม ส่งผลให้แนวรับชาวเวเนซุเอลายิงไปแล้ว 4 ประตู ขึ้นนำเป็นดาวซัลโวไทยลีกเวลานี้ ด้านฉลามชลชลบุรี FC เปิดชลบุรีสเตเดียมพบกับสุพรรณบุรี ที่เกมนี้มีบรรยากาศอบอุ่น เมื่อสินทวีชัยหาไทยรัตนกุลกลับไปเยือนถิ่นเก่าที่อยู่มานานกว่า 10 ปี เกมนี้เป็นสุพรรณบุรีที่บุกมาชนะไป 2-1 ทีมช้างศึกยุทธหัตถีขึ้นนำก่อนจากธินกรอสุรินทร์ตั้งแต่นาทีที่ 10 แต่เจ้าถิ่นได้ประตูตีเสมอจากสุทธินันท์พุกหอม แต่แล้วนาทีที่ 82 สุพรรณมาได้ประตูชัยจากเดราปอเร่ดาวเตะต่างชาติของทีม จบเกม สุพรรณบุกชนะ 2-1 และเป็นการบุกมาชนะเหนือชลบุรีเป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปีด้วย ส่วนผลคู่อื่นที่น่าสนใจอาร์มี่ยูไนเต็ดแพ้ราชบุรี 1-3 ส่งผลให้ทีมราชันมังกรขึ้นนำเป็นจ่าฝูงไทยลีกเวลานี้ ชัยนาทฮอร์นบิลชนะนครราชสีมา 3-1 สุโขทัยเสมอเชียงราย 0-0 พัทยายูไนเต็ดแพ้แบงคอกยูไนเต็ด 1-2 และ BBCU ชนะศรีสะเกษ 2-0 ส่วนลีกพระรองดิวิชั่น 1 พยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ FC เปิดสนามสมโภช700 ปี รับการมาเยือนของขอนแก่นยูไนเต็ดน้องใหม่ และเป็นทีมเชียงใหม่ที่ชนะไป 2-1 โดยได้ประตูจากคูซี่เฮอร์มัน นาทีที่ 12 โชคลาภดินแสง นาทีที่ 41 ส่วนทีมเยือนได้จากนิวสันอัสซุนเซานาทีที่ 57 จบเกมเชียงใหม่ชนะ 2-1 เชียงใหม่เวลานี้แข่ง 2 นัดมี 3 คะแนน อยู่อันดับที่ 7 ส่วนขอนแก่นยังไม่มีคะแนน และอยู่ที่ 3 จากท้ายตาราง
One News ตรงไปตรงมา